แล้วก็มาถึงช่วงยิ้มส่งท้ายกันกับช่วงประจำอาลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้มาฟังคุณแม่กบสุวนันท์แอบเมาน้องณดาลูกสาวสุด love ว่าเป็นเด็กที่มีดนตรีในหัวใจ
เพราะเวลานางใส่กระโปรงพองแล้วนางจะชอบเบี่ยงตัวจะชอบเต้นเขาเต้นอยู่อย่างนี้ เขาเต้นในข้างเดียวเขาเต้นในข้างเดียวไม่รู้เอวเป็นอะไร ฝึกมาแล้วเขาเต้นอยู่ข้างเดียวเดี๋ยวลองดูว่าจะแบบ กล้าเต้นต่อหน้าคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
และพอเสียงเพลงขึ้นปุ๊บน้องณดาก็เต้นปั๊บ เห็นแล้วต้องบอกว่าอนาคต Dancing Queen คนต่อไปของวงการแน่ๆ ฟันธง
ขอบคุณอุปกรณ์ประกอบฉากสวยๆ จาก บี เท็น ในเครือ The Mall Group ส่วนเสื้อผ้าและเครื่องประดับจากฮุกสประภากาศ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้